ถ้ามาระโกนำเสนอภาพภารกิจของพระเยซูบนโลก หนังสือปฐมกาลเนี่ย หรือปฐมกาลเนี่ยคือหนังสือที่แนะนำเราให้เห็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การทรงสร้างสรรพสิ่งของพระองค์ พันธสัญญาแรก และรากฐานแห่งพระสัญญาของพระองค์ต่อมนุษย์ วันนี้ผมขอปูพื้นฐานหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมกับแบ่งปันข้อมูลสนุกๆ กับบทเรียนสำคัญๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางใหม่ในปฐมกาล เราจะศึกษาไปทำความรู้จักไปบทต่อบทนะครับ เอาล่ะ พร้อมกันแล้วย้อนเวลากลับไปยังจุดเริ่มต้นด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการบริบท Bible ผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์และวันนี้เราจะทำสิ่งที่ ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปจาก episode ก่อนๆสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ผมก็ไปซุ่มเตรียมตัวนะครับ หาข้อมูลเพื่อจะมาแบ่งปันความรู้จากพระคัมภีร์กันต่อ ก็ต้องขออภัยที่ ทำให้คุณผู้ฟังต้องรอนานไปหน่อยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ตอนต่อจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปไกลมากนะครับ มากๆเลย คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งนั่นเอง ดังนั้น จะเป็นเล่มไหนไปไม่ได้ครับ คุณผู้ฟังนอกจากหนังสือปฐมกาล ก่อนอื่นให้เรามาทำความรู้จักความหมายของคำว่าประถมกาลหรือประถมกาลก่อนนะครับ คำว่าประถมกาลมีความหมายว่าเริ่มต้นหรือแหล่งกำเนิด หนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือชีวิตครอบครัว ประชาชาติในโลก และเจ้าตัวร้ายของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็นปัญหาอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือบาปก็เกิดขึ้นที่นี่ที่หนังสือเล่มนี้ ปฐมกาลจะช่วยตอบคำถามพื้นฐานสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเราเกิดมาจากไหน และทำไมสิ่งต่างๆจึงเป็นเช่นนี้ ปฐมกาลนะครับ ยังเป็นหลักสำหรับเรื่องสำคัญหลายเรื่องในพระคัมภีร์ เช่น พันธสัญญาของพระเจ้ากับประชาชนของพระองค์ และพระสัญญาแห่งการช่วยให้รอดที่เราจะเห็นมันสำเร็จในพันธสัญญาใหม่ ปฐมกาลนะครับเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญา 5 เล่ม หรือที่เรียกว่าเบญจบรรณนะครับ เบญจาก็แปลว่า 5 ใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่คือหนังสือ 5 เล่ม หรือเบญจบรรณนั่นเอง ซึ่งก็คือพระธรรม 5 เล่มแรกได้แก่ ปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี และพระราชบัญญัตินะครับ หรือบางฉบับนะครับเขาเรียกว่า เฉลยธรรมบัญญัติ ตามประวัติศาสตร์แล้วเห็นตรงกันยกให้โมเสสนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือทั้ง5เล่มนี้ซึ่งเรื่องราวในปฐมกาลนะครับน่าจะถูกเล่าต่อกันมาปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่นเป็นทั้งสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่โมเสสและเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมา เมื่อครอบครัวนั่งสนทนากันอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะคุยกันเล่าเรื่องนี้ให้กันฟังนะครับซึ่งอาจจะบางทีอาจจะนั่งอยู่รอบกองไฟหรือกำลังล้อมวงกันทานข้าวอะไรแบบนี้นะครับก็จะเล่า สืบต่อกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่น ปฐมกาลนะครับมี2ส่วนหลักนะครับส่วนแรกคือ ประวัติศาสตร์โลกสมัยแรกนะครับนับจากบทที่1ถึงบทที่11ส่วนนี้ครอบคลุมเรื่องการทรงสร้างนะครับการสร้างสรรพสิ่งหรือการสร้างโลกนั่นเองนะครับ อาดัมกับเอวานะครับก็อยู่ในส่วนนี้นะครับการล้มลงในบาปของมนุษย์ยังมีเรื่องราวของ คาอินกับอาเบลนะครับ เรื่องราวของโนอาห์กับน้ำท่วมโลกนะครับแล้วก็เรื่องของหอบาเบล ในส่วนแรกนี้นะครับเป็นส่วนที่ปฐมกาลเล่าถึงกำเนิดของบาปนะครับและการกระจายของมนุษย์ไปในมุมต่างๆทั่วโลก จากนั้นนะครับตั้งแต่บทที่12เป็นต้นไปนะครับเนื้อหาก็เปลี่ยนไปเป็น เรื่องของประวัติศาสตร์บรรพบุรุษนะครับ ส่วนแรกประวัติศาสตร์โลกสมัยแรกนะครับส่วนที่2ประวัติศาสตร์บรรพบุรุษ โดยจะมุ่งเน้นไปที่บุคคลคนหนึ่งนะครับคืออับราฮัมและครอบครัวของเขานะครับพระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับอับราฮัมนะครับคือพระสัญญาที่จะอวยพรเขาและเชื้อสายของเขาและจะทำให้เขากลายเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวนี้นะครับจะต่อเนื่องไปถึงเรื่องของบุตรชายที่ชื่ออิสอัคนะครับแล้วก็หลานชายชื่อยาโคบ และยาโคบเนี่ยนะครับซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอลนะครับอิสราเอลมีบุตร12คนนะครับ ในเวลาต่อมา เขาทั้ง12คนนี้นะครับก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้าของชนเผ่า12เผ่า ของอิสราเอล คุณผู้ฟังครับปฐมกาลไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลนะครับแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเจ้าที่ทรงปรารถนาที่จะสานสัมพันธ์กับมนุษย์ จะว่าไล่ตามความสัมพันธ์นี้ก็ว่าได้นะครับซึ่ง ไม่ว่ามนุษย์จะมีข้อผิดพลาดบกพร่องหรือเบี่ยงเบนไปมากเพียงใดก็ตามนะครับเราก็จะเห็นความกรุณาและความรักที่ภักดีนะครับของพระเจ้าตลอดเลย คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าหนังสือปฐมกาลเนี่ย ถูกกล่าวถึงตลอดในส่วนอื่นของพระคัมภีร์ อย่างเช่นปฐมกาลบทที่1ข้อ1เนี่ยกล่าวว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์และโลก และถูกกล่าวถึงอีกในพระธรรมยอห์นนะครับในยอห์นบทที่1ข้อที่1บันทึกไว้ว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า การเชื่อมโยงหรือ connection นี้นะครับทำให้ เราเห็นว่าพระเจ้าองค์ที่ทรงสร้างโลกนะครับก็คือพระเจ้าองค์เดียวกันที่นำพระเยซูมาสู่ชีวิตเรา มันเชื่อมกันไปทั้งหมดกับพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงหนังสือวิวรณ์เล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์ของเรานะครับ คุณผู้ฟังเมื่อ เราอ่านปฐมกาลนะครับให้เราจำไว้ว่านี่คือการวางรากฐานสำคัญสำหรับเรื่องราวที่จะสำเร็จในพระเยซูคริสต์นะครับ อีกหนึ่งหัวข้อใหญ่ในปฐมกาลคือพันธสัญญาของพระเจ้าหรือพระสัญญาของพระองค์ คำว่าพันธสัญญานะครับปรากฏถึง27ครั้งในปฐมกาลเลยทีเดียวนะครับ พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับมนุษย์หลายครั้ง เริ่มจากกับโนอาห์จากนั้นก็กับอับราฮัมและต่อไปก็ กับเชื้อสายของอับราฮัม พันธสัญญาเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งเลยนะครับกับการสร้างและกับประชากรของพระองค์ แม้ในยามที่พวกเขาทำผิดพลาดพระสัญญาของพระองค์ก็ยังคงอยู่ดังเดิมนะครับ ดังนั้นคุณผู้ฟังครับพระสัญญาของพระเจ้านั้นทรงพลังมากๆนะครับ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดเลยนะครับที่สามารถทำลายพระสัญญาของพระเจ้าได้แม้ ในบางครั้งนะครับอาจจะมีบางช่วงที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะแย่ลงไปหน่อยก็ตาม แน่นอนว่าปฐมกาลไม่ได้เล่าเพียงแค่เรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าแต่ยังเล่าความเป็นจริงของบาปด้วยเรื่องราวของอาดัมกับเอวานะครับทำให้เราเห็นผลกระทบของบาปที่มีต่อโลกแต่ปฐมกาลก็ยังเล่าต่อไปให้เราเห็นรายละเอียดแรกของแผนการไถ่ของพระเจ้าหลังจากที่อาดัมกับเอวาทำบาปนะครับพระเจ้าได้ทรงสัญญาว่าวันหนึ่ง คนหนึ่งซึ่งเป็นเชื้อสายของเอวาจะเป็นผู้ที่จะมาขย่ำหัวอสรพิษชั่วนั้นเสียนะครับอันนี้ก็บันทึกเรื่องราวไว้ในปฐมกาลบทที่3ข้อ15จัดเป็นสัญญาณแรกนะครับของพระผู้ช่วยให้รอดที่จะมาพบมนุษย์ในอีกหลายพันปีต่อมานั่นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คุณผู้ฟังครับพระเจ้ามีแผนการอยู่เสมอและแผนการของพระองค์นั้นก็คือการไถ่และการฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพระองค์กับสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มนุษยชาติ ปฐมกาลยังเต็มไปด้วยตัวละครและเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะมากนะครับซึ่งถ้าจะว่าไปนะครับก็คงไม่ต่างจากหนังที่ น่าตื่นเต้นเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ปฐมกาลเล่าถึงบุรุษเช่นอับราฮัมผู้ละทิ้งทุกอย่างเพื่อติดตามพระเจ้า ยาโคบนะครับซึ่งเป็นคนที่เลี่ยมจัดนะครับคนนี้ที่ได้ต่อสู้กับทูตสวรรค์ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของโยเซฟนะครับผู้ที่ถูกขายเป็นทาสแต่กลับกลายเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลในอียิปต์ แม้คนเหล่านั้นจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะครับแต่พระเจ้าก็ทรงใช้พวกเขาในงานของพระองค์ได้ทุกคนเลยนะครับ ปฐมกาลสอนเราว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบนะครับพระองค์สามารถใช้คนที่ไม่สมบูรณ์แบบให้ดำเนินแผนการอันสมบูรณ์ของพระองค์ได้ ถ้าพระองค์ใช้อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และโยเซฟได้ พระองค์ก็จะใช้ตัวของพวกเรา นะครับ ใช้คุณผู้ฟังใช้ตัวผมได้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังจะได้เห็นว่าปฐมกาลยังแฝงภาพพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูไว้ตลอดเล่มเลยนะครับ ยกตัวอย่างเรื่องของอับราฮัมกับอิสอัคนะครับเมื่อพระเจ้าทรงสั่งให้อับราฮัมถวายบุตรชายของตน ก็ทำให้เราเห็นนะครับอิสอัคเป็นภาพสะท้อนถึงการสละพระองค์เองอย่างสมบูรณ์คือการที่พระเจ้าได้ทรงมอบพระบุตรของพระองค์เองคือพระเยซูเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแก่มนุษย์ หรือจะเป็นเรื่องของโยเซฟนะครับผู้ทนทุกข์ทรมานและภายหลังถูกยกชูขึ้นจนได้ช่วยเหลือพี่น้องและเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากความอดอยากซึ่งชี้ให้เห็นพระเยซูนะครับผู้ได้ทนทุกข์ทรมานสิ้นพระชนและเป็นขึ้นมาใหม่เพื่อช่วยให้เราทุกคนรอดนะครับ คุณผู้ฟังครับปฐมกาลเต็มไปด้วยภาพพยากรณ์เหล่านี้จริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับผมขอเล่าข้อมูลสนุกๆอีกเรื่องนะครับคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าปฐมกาลเนี่ยครอบคลุมประวัติศาสตร์มากกว่าส่วนที่เหลือของพระคัมภีร์ทั้งหมดรวมกันเสียอีกนะครับตั้งแต่การสร้างโลกจนถึงการสิ้นชีวิตของโยเซฟนะครับ ก็ครอบคลุมเวลาไปกว่า 2,300 ปีแล้วนะครับ ครอบคลุมเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พิศวง การอัศจรรย์การแข่งแย่งชิงดีกันในครอบครัวและคำสัญญาศักดิ์สิทธิ์ ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณผู้ฟังนะครับมหัศจรรย์ใจประหลาดใจอย่างแน่นอนนะครับ ปฐมกาลให้เราเห็นแผนการของพระเจ้าในระยะยาวเพราะพระองค์ไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบเวลาเหมือนพวกเรานะครับพระองค์ทรงเห็นภาพรวมใหญ่ๆเลยทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ดังนั้นคุณผู้ฟังครับมาเข้าสู่ปฐมกาลด้วยกันครับ ให้เราเปิดใจกว้างๆเพื่อทำความเข้าใจหนังสือเล่มนี้ที่มีความหมายลึกซึ้งมากมายเป็นเรื่องโบราณที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับปัจจุบันนะครับจากการสร้างไปสู่คำสัญญาของพระเจ้า เราจะเห็นการต่อสู้ของมนุษย์ความอดทนของพระเจ้าและเมล็ดพันธุ์แห่งการช่วยให้รอดที่ถูกปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มแรก ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมตื่นเต้นมากๆที่ได้เจาะลึกพระธรรมปฐมกาลร่วมกับคุณผู้ฟังทุกคนซึ่งเราจะศึกษาเป็นบทๆไปนะครับในแต่ละตอนในแต่ละ episode นะครับของรายการนี้ถ้าพร้อมที่จะสำรวจจุดเริ่มต้นกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจำไว้ว่าพระเจ้ามีความรักและแผนการสำหรับเราทุกคน และมันสดมันใหม่ตลอดนะครับเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นให้เราเห็นทุกวันเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ให้เราอดทนและเดินตามพระเจ้าทุกวันนะครับจำไว้ว่าแม้ยามชีวิตโคลงเคลงวุ่นวาย พระหัตถ์ของพระเจ้าจะยังสถิตอยู่ในทุกๆบทบาทของชีวิตเรา ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ